ฉันเกลียดประเทศไทย นี่คือประโยคที่ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งได้อัดคลิปพูดถึงประเทศไทย สวัสดีครับ เชื่อว่าคนไทยแทบทุกคนที่ได้ฟังประโยคนี้ คงจะรู้สึกแย่กับคำพูดนี้แน่ๆ เพราะประโยคนี้สื่อไปในแง่ลบสุดๆ แต่อย่าเพิ่งโกรธไปครับ เรามาฟังกันดีกว่าว่าทำไมเจ้าของคลิปนี้ เขาถึงบอกว่าเขาเกลียดประเทศไทยจนถึงต้องอัดคลิประบายแต่ก่อนไปรับชม แอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ โดยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชายชาวอังกฤษครับ ชื่อว่าโอลิเวอร์สมิธ แต่ในคลิปที่เราจะพูดถึงนี้ เขาได้ใช้ชื่อแทนตัวเองว่าเจมส์นะครับ ซึ่งเรื่องราวในคลิปก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับคุณสมิธในประเทศไทย และได้ถูกถ่ายทอดเป็นเรื่องราวสั้นๆลงไว้ใน YouTube เมื่อ แปด ปีที่แล้ว โพสต์โดยผู้ใช้ที่มีชื่อว่ามิล่าปัทมา และวิดีโอนี้ก็มียอดผู้ชมวิดีโอมากถึง สี่ล้านเจ็ดแสนครั้ง ไม่เพียงแค่นั้น เพราะได้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย โดยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากที่เจมส์ได้อัดคลิปเล่าถึงการมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกของเขาว่า นี่คือการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกของเขา และเขาควรจะอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์ เจมส์บอกว่าเขาคิดว่าการมาประเทศไทยจะเป็นวันหยุดที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่เขาก็ต้องเจอกับฝันร้าย เพราะกระเป๋าที่ใส่พาสปอร์ตและกระเป๋าเงินของเขาถูกคนขโมยไป ทำให้เขาเหลือเงินติดตัวอยู่ไม่กี่บาทเท่านั้น หลังจากนั้นเจมส์ก็ได้ไปขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวของเจมส์เอง ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเขาได้เลยสักคน และคิดว่าชีวิตของเขาคงจบเห่ที่นี่แล้วแน่ๆ เจมมานั่งอยู่ริมถนนคนเดียวพร้อมกับคิดว่าชีวิตจากนี้เขาจะเป็นยังไง จู่ๆเจมก็ได้พบกับหญิงชาวไทยเจ้าของร้านขายน้ำขับรถผ่านมาเห็นพอดี เธอช่วยเจมเอาไว้ และเธอยังได้พาเจมไปรู้จักกับชาวบ้านคนอื่นๆในละแวกนั้น และตกเย็นเจมก็ต้องเจอเหตุการณ์ที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็น เพราะขณะที่เขายังงงๆกับชีวิตอยู่ เขาก็ได้เห็นว่าแม้มันจะเป็นช่วงกลางดึกชาวบ้านหลายต่อหลายคน ได้ออกมาช่วยกันค้นหากระเป๋าของเจมส์ที่หายไป แถมพวกเขายังใจดีให้ที่พักกับเจมส์โดยไม่คิดเงิน จากนั้นเจมส์ก็ได้สัมผัสถึงน้ำใจของคนไทยที่มีต่อเขาทีละนิดทีละนิด และทัศนคติของเจมส์ที่มีต่อประเทศไทยก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ระหว่างที่เจมส์อยู่ที่ประเทศไทย เจมส์ได้ทำอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัด เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆและเขาก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยมากขึ้นเรื่อยๆ และแล้วชาวบ้านก็หากระเป๋าของเจมส์เจอ และเอากระเป๋ามาคืนให้กับเจมส์ ซึ่งกระเป๋าของเจมส์ที่หายไปนั้นก็ไม่ใช่ถูกคนขโมยไป แต่เป็นลิงที่หาดที่แอบขโมยไป เจมส์ดีใจมากที่เขาได้กระเป๋าคืน ก่อนจะถามคนที่เอากระเป๋ามาคืนว่าเขาติดหนี้ค่าที่พักอยู่เท่าไหร่ เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไร การไม่มีเพื่อนมันเป็นปัญหามากกว่าอีก ทำเอาเจมส์ถึงกับพูดไม่ออก เพราะการที่กระเป๋าของเขาหายไป มันทำให้เจมส์ได้เพื่อนและมิตรภาพกลับมามากมาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเจมส์ และหลังจากนี้หลายคนคงคิดว่าเมื่อเจมส์ได้กระเป๋าของเขาคืนแล้ว เจมส์คงรีบกลับประเทศของเขาทันที แต่ใครจะไปเชื่อครับ ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเจมส์ได้อยู่ในประเทศไทยถึงสองปี และปัจจุบันเจมส์ยังได้แต่งงานกับภรรยาชาวไทย และมีลูกที่น่ารักด้วยนะครับและหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน YouTube ก็มีชาวต่างชาติหลายต่อหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันอย่างมากมาย เรามาดูความคิดเห็นบางส่วนกันเลยครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยเมื่อ สองสาม วันก่อน และดูวิดีโอนี้ทำให้ฉันน้ำตาไหล แม้ว่าจะถูกเขียนสคริปต์เป็นโฆษณา แต่นี่คือความรู้สึกของฉันเมื่ออยู่ในประเทศไทยฉันมาเที่ยวประเทศไทยทุกปี และรู้ว่าวิดีโอนี้สื่อถึงอะไร ฉันแค่ต้องการให้ฉันอยู่ได้นานขึ้นในแต่ละวันที่ผ่านไป ฉันรักวัฒนธรรม ภาษา อาหาร เพื่อนของฉัน และประเทศนี้ที่ฉันเรียกว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะมันไม่ได้นำอะไรมานอกจากรอยยิ้มทุกครั้งที่ฉันมาเยือนประเทศที่สวยงามแห่งนี้ ขอบคุณประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า วิดีโอนี้ทำให้ฉันร้องไห้ ฉันเพิ่งกลับมาจากการเดินทาง สี่ เดือนที่ประเทศไทย และนี่ทำให้ฉันนึกถึงคนไทยที่น่าทึ่งที่ฉันได้พบ เรื่องราวของคุณน่าประทับใจและแสดงให้เห็นว่า แบ็คแพคเกอร์ในงาน Full Moon Party ก็ได้รู้จักวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวหรือปาร์ตี้ทั่วไปฉันดีใจที่คุณทำกระเป๋าหายและดีใจที่ได้รู้จักการต้อนรับแบบไทยๆ ฉันรักประเทศไทย แต่ฉันรักประชาชนไทยมากกว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่น่าทึ่งของคุณ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันพูดได้ว่าฉันไปเที่ยวประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือน และเมื่อฉันกลับถึงบ้าน ฉันขายทุกอย่างและย้ายไปที่นั่น วัฒนธรรมแตกต่างกันแต่นั่นก็ไม่ได้เลวร้ายสำหรับกฎหมายที่เป็นกฎหมายของประเทศ และคุณเพียงแค่ต้องเคารพสิ่งนั้น ตอนนี้อย่าเข้าใจฉันผิด มีคนเลวบางคนในประเทศไทย แต่มีคนเลวทุกที่ แต่ส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน และฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยและฉันจะอยู่ที่นี่เพียง สิบ เดือน สอง เดือนผ่านไปในตอนแรกมันยากนิดหน่อย ฉันคิดถึงบ้านและไม่เข้าใจผู้คนและวัฒนธรรมของคนไทย แต่ตอนนี้ฉันตกหลุมรักที่นี่ทุกวัน ประเทศไทยเป็นโลกใบโปรดของฉันไปแล้ว ในวิดีโอนี้คุณได้ให้คำอธิบายที่แท้จริงว่าคนไทยเป็นอย่างไร พวกเขาช่วยเหลือทุกคนจริงๆ และพวกเขายิ้มอยู่เสมอ มันไม่ใช่เพราะพวกเขามีความสุขแต่เพียงเพราะพวกเขาคิดว่ารอยยิ้มจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอ หลังจากฉันอยู่ที่นี่ได้สองสัปดาห์ โฮสต์ที่เป็นพี่สาวของฉันถามฉันว่าฉันอยากกลับบ้านคนเดียวไหม ฉันตอบว่าใช่ และฉันตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่ฉันสามารถเดินคนเดียวบนถนน บ้านของครอบครัวโฮสต์ของฉันอยู่ห่างจากโรงเรียน สี่สิบ นาที สำหรับการเดินทางกลับบ้านฉันต้องขึ้นรถบัสสองคันในสองที่ที่แตกต่างกัน และมันก็ยังค่อนข้างยากอยู่ ฉันหลงทางสามครั้งภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีในวันนั้น หลังจากนั้นนักเรียน สิบ คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งพยายามช่วยฉันเท่าที่จะทำได้ ฉันจะขอบคุณพวกเขาและเพื่อนคนไทยทุกคนที่ช่วยเหลือฉันทุกวันที่โรงเรียนความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนไทยนี่สุดยอดจริงๆ เมื่อฉันไปถึงที่นั่นในช่วงวันหยุด มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศไม่น่าเชื่อ ฉันค่อนข้างกลัวที่จะซื่อสัตย์ บทพูดภาษาคำทักทาย ที่นั่นแตกต่างจากยุโรปมาก ฉันได้อ่านมากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยก่อนที่จะไปที่นั่น แต่ฉันก็ยังกลัวว่าจะทำอะไรผิด แต่พอมาถึงกลายเป็นว่าไม่มีปัญหาเลย ผู้คนเข้าใจดีคอยช่วยเหลือ แม้ว่าเราอาจจะหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดีมาก ทุกที่ที่เราไปให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ผู้คนที่เป็นประโยชน์ น่าทึ่งอย่างแน่นอน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันจะกลับมาอีกแน่นอน ยังมีอะไรให้ดูและค้นพบอีกมากมาย รักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันอยู่เมืองไทยมา สี่ ปีแล้ว อีกไม่นานก็จะ ห้า ปีแล้ว ฉันเรียนอยู่ที่พัทยา ฉันพูดได้เต็มปากว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไป แน่นอนว่ามันอาจเป็นอันตรายก็ได้ ถนนหนทางอันตรายมาก และแน่นอนว่ามีคนไม่ดีเหมือนกันกับในประเทศอื่นๆ แต่ฉันจะไม่เสียใจกับเวลาที่อยู่ในประเทศไทย ไม่สำคัญว่าคุณพูดภาษาไทยได้หรือไม่ พวกเขายินดีต้อนรับคุณ ทำดีกับพวกเขาเหมือนที่คุณควรทำกับทุกคน คนไทยส่วนใหญ่จะช่วยเหลือถ้าคุณต้องการโดยไม่ได้อะไรตอบแทน ที่น่าเศร้าคือคุณจะอดตายในประเทศไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ในประเทศไทย ที่นี่ถ้าคุณไม่มีอาหารหรือไม่มีเงิน พวกเขาจะเลี้ยงคุณไม่ว่าพวกเขาจะรวยหรือจนก็ตาม ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันจำได้ว่าเคยดูวิดีโอนี้ก่อนที่ฉันจะมาประเทศไทย ฉันจำได้ว่าฉันคิดว่านี่ต้องเกินจริงแน่ๆ ไม่มีทางที่คนไทยจะน่ารักขนาดนั้นหรอก ฉันมาจากลอนดอนและนี่มันดูเหมือนจะดีเกินจริง และตอนนี้ฉันอยู่ในไทยได้เดือนกว่าแล้ว เพราะทุกประเทศมีคนเลวอยู่ในนั้น และไม่มีใครทำอะไรได้จริงๆ แล้วฉันยังคงติดต่อกับคนไทยบางคนที่พบกันที่นั่น และฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปอีก ฉันไม่มีเหตุผลที่จะไปพักผ่อนที่อื่นในโลก คำอธิบายประเทศไทยที่ดีที่สุดสำหรับฉันก็คือสวรรค์บนดิน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันรักประเทศไทย อยู่เมืองไทยมา สิบห้า ปี ประเทศไทยก็เหมือนประเทศอื่นๆ ที่มีทั้งดีและไม่ดี มันคือบ้านของฉัน และมันจะเป็นตลอดไป ฉันเป็นผู้หญิง ฉันไม่เคยรู้สึกปลอดภัยในที่ไหนเหมือนที่นี่ ฉันได้รับการดูแลมากขึ้น และฉันไม่เคยเห็นความเมตตาแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉัน ฉันจะกลับบ้านที่ประเทศไทยเร็วๆนี้ ฉันเพิ่งทำสัญญา สอง ปีที่ปานามาเฮล ฉันเป็นคนออสเตรเลีย ฉันไม่อยากกลับไปประเทศที่ใจร้ายนั้นอีก การโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้น และหากคุณใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอย่างแท้จริง และเรียนรู้ภาษาสักเล็กน้อย คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบรู้มากขึ้น ความมหัศจรรย์ของเมืองไทยคือคุณมักจะประหลาดใจกับผู้คน ความสวยงามและความสามารถในการมองโลกในแง่ดี ความช่วยเหลือมีอยู่ทุกที่ และคุณภาพคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ความแตกต่างคือกุญแจสำคัญ และเราควรพยายามทำความเข้าใจว่าบางครั้งวัฒนธรรมเข้าใจกันผิด ซึ่งอาจทำให้เกิดการมองโลกในแง่ลบได้ ฉันคิดถึงคุณมากประเทศไทย ฉันฝันถึงคุณ ฉันจะอยู่กับคุณอีกในเร็วๆนี้ ด้วยความรัก เมแกน อิสเล็ก และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ